กันต่อที่แวดวงลูกทุ่งนะคะ มาที่ลูกสาวคนดิฉันค่ะ มีลูกแล้วนะคะ นับถือกันค่ะ
อา
น้องลาดา อาร์สยาม
ค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้ปังมากละครเรื่องล่าสุดที่ฉันดูอยู่นะคะ บทแซบแซบแซบมากจริงๆนะคะ แซบจนจำไม่ได้เลยค่ะนี่
โอ้โฮ
ยังไงนะคะ ต้องบอกว่าเป็นปีทองของเธอเลยนะคะ เพราะว่าหยิบจับทำอะไรนะคะ ลาดา อาร์สยามของเราเนี่ยค่ะ ก็เฮงปังไปหมดค่ะ
อืม
โดยเฉพาะละครเรื่องใหม่ล่าสุดในความเซ็กซี่ความร้ายกาจนั้นนะคะ ซึ่งเราก็พูดคุยกับเธอ เธอบอกว่าดีใจนะคะพี่ เพราะว่าคนชื่นชมกันมาเยอะนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำงานละครของเธอเรื่องต่อๆไปค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะ ตอกย้ำความปังความฮอตค่ะ เจ้าตัวก็ได้นำเพลงหลงกลค่ะ เพลงนี้นะคะ ของพี่โป่งหินเหล็กไฟนะคะ หลงกลเธอแล้วทำไงได
ทำไง ได้
แบบนี้เลย้ค่ะ มา cover ในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้วอนเหล่าแฟนเพลงชาวเน็ตนะคะ ผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ บอกว่าอย่าเอาเวอร์ชั่นของเธอเนี่ยไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับเลยนะคะ เพราะว่ามันคนละสไตล์กัน ของเธอเป็นแบบหญิงสาวเซ็กซี่สไตล์เนี้ยค่ะ
จ้ะ
ถ่ายทอดความหลงกลนะคะ ในแบบฉบับของผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าฟังเพื่อแบบว่าไปจับผิดเลยละกันและความปังของเธอในปีนี้นะคะ
อืม
สาวลาดาบอกกับเราด้วยนะคะว่าเธอเชื่อว่ามาจากการชอบทำบุญทำทานค่ะแล้วก็เชื่อว่าอนุสาอ่ะอานิสงส์นะคะ
อืม
ผลบุญครั้งนี้นะคะ ส่งให้ผลงานของเธอ ผลงานอะไรก็ตามปังๆ แล้วก็เยอะมากจริงๆ ที่สำคัญจะมีผลงานปังๆ ชิ้นใหญ่ชิ้นโตรออยู่ด้วยนะ จะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
ค่ะ
นอกจากทำบุญที่วัดแล้วก็ลดาก็ปีนี้เน้นมากๆเลยคือการทำทานด้วย ไม่ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง หรือว่าเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรต่างๆ สิ่งรอบตัวนะคะลดาพยายามปฏิบัติให้มากขึ้น ด้วยความคุณแม่นี่คือเป็นคนมูเต็มตัวนะลูกทำอันนั้นสิอันนี้สิ บางอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เสียหาย เราก็ทำเพื่อความสบายใจของเรา บางกรณีด้วยค่ะ เราเป็นคนรุ่นใหม่เราต้องมีวิจารณญาณที่ดี <laughs> ก็ดูเป็นเคส by เคสไปว่าอันนี้เราใช่ไหมนะ เอ๊ะ ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อบุญโทนห่วงมากด้วยนะคะ
อ๋อ
อืม
ลูกสาวคุณพ่อบุญโทนคนหนุ่มอะนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะอืม
เออ นะคะ อะ